คือไม่อยากให้มาเยอะ
อยู่อำเภออื่นก็ได้อาเดี๋ยวอยู่อำเภออื่น
เราชาวจัน
จังหวัดจันทบุรีมี
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นย้อนไปอีก
มานี่ก็จะหลัก แต่ว่าพวกเรา
ผลไม้ผสมนะครับเราเองก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตร
สีเขียวอย่างเดียวอุตสาหกรรมไม่เอานะครับมันเลยเป็นที่มาของทุกวันนี้นะครับว่ากลับเรียนว่าจันทบุรีเนี่ยที่ท่องเที่ยวเราก็มีเหมือนทุกแห่ง ภูเขาก็มีทะเลก็มีน้ำตกก็มีนะครับแต่สิ่งหนึ่งอาหารการกินแล้วก็ดีนะครับผักพืชผักผลไม้นะครับแล้วก็กราบเรียนว่าอย่างเช่นอาหารเป็นยาอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีเยอะเรื่องพืชสมุนไพรนะครับ
พ่อก็เมตตาครับแบ่งที่ให้ก็อยู่ก็อยู่เลยแล้วเราเราก็เพราะงานที่ผมอยู่ที่กรุงเทพมันเป็นงานที่เราอยู่กับคนที่มันเยอะแยะวุ่นวายมากมายนะครับวันวันที่เราต้องตื่นไปต้องไปแสดงเจอคน จากหลากหลายคราวนี้เราก็มองว่าที่จันทบุรีมันอุดมสมบูรณ์แล้วก็อย่างที่บอกว่า พี่น้องทุกคนก็น่ารัก
อะไรบ้างก็อยากได้สวยกว่าพริกไทยเท่านั้นเอง
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
รับรายงานนี่นะ